ไปไม่มีวันถอยไรเดอร์จะหดฝ่าฟันท้องทาง ไปท้องจะมืดมิดแต่ใจไม่หวั่นไหวที่ไปข้างหน้าไม่มีวันหันหลัง เป้าหมายชัดแค่ต้องไปให้ถึง ไฟในตาเต็มไปด้วยพลังไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนฉันจะฝ่าไปให้สุดแรงฉันคือไรเดอร์ผู้ไม่ยอมแพ้ ฝ่าความเสี่ยงทุกเส้นทางทางแคบไม่ว่าฝนหรือฝนจะหนักแค่ไหนฉันจะขับไปถึงที่สุดไกล
โอ้ย
เครื่องยนต์คำรามเป็นเสียงหัวใจความเร็วสูงสุดคือสัญชาตญาณทางโค้งอันตรายก็แค่ความท้าทายไรเดอร์อย่างฉันต้องชนะมัน โลกอาจหมุนใหญ่แต่ฉันรู้ว่า ทุกการเดินทางคือบทพิสูจน์ก่อนเลือดนักสู้ไม่เคยหนาวเหน็บ ไฟแห่งความฝันยังลุกโชน
เอางานเข้าแล้ว เค เอฟ ซี ด้วยเอานี่เราไม่เด้ง อะไรเนี่ยมาจอดปั๊บงานเข้าปั๊บเลย โห อยู่นั่งอยู่สองคนตรงนี้ <laughs> ลูกรักเออะไรนะลูกรัก Ai วะเนี่ย
เป็นบางวัน
เออ
เออพอพอวันนี้แล้วถ้าพรุ่งนี้ออกมาเนี่ยพรุ่งนี้นั่งรอ
เออ ส่งใกล้ๆเลยยูแปดแถวไหนนะ
พรุ่งนี้นี่เงียบเลย ถ้าวันนี้เนี่ยหนาแล้วอะ
ที่ไหนพี่
ตัวนั้นวันที่เก้าข้ามฝั่งนู้น
อ๋อ สบายสบายชิวๆไปพี่ เค เอฟ ซี เงินสดแล้วเพ
เข้ามาแฟด หลังสุดท้าย
ข้างหลังสำนักงานมั้ง ศูนย์เก้าอ่ะ
มีแฟดอยู่สามแถว
อ๋อแฟดแฟดใช่ไหมอ๋อ
แถวสุดท้าย
เค เอฟ ซี อะไรเนี่ยมาจอดปั๊บงานเข้าปั๊บ <laughs> มาก่อนนั่งรอไป
ได้กี่งานแล้วมีห้างานแล้วนะ
ได้สี่งานแล้ว ทำไมได้สี่งานวะ อ๋อ อร่อยเน้นๆ โปรโมชั่นเหรอ ห้าบาท เจ็ดสิบแปดชาร์จก่อน
พุ่งไปไม่มีวันถอยเลยเธอจะหดฝ่าฟันทุกทาง แสงเครื่องยนต์ค่อยๆห่างไป ไรเดอร์ผู้ทรหดจะกลับมาอีกครั้ง